สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านคะ วันนี้ Sribal นะคะจะพาทุกท่านมาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ ไปตลาดมาก็จะได้เข้าครัวกันนะคะ แม่บ้านตะมุตะมิอากุอากินะคะ วันนี้ <laughs> จะพาทุกท่านมาทำน้ำพริกกะปิอีกแล้วค่ะ เอาเอาหยิบหยิบจับจับอะไรน่ะ โอ้ยเอามาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันแล้วมาหยิบหยิบจับจับอะไรเนาะ หยิบหยิบจับจับเพื่อจะให้รู้ว่า Sribal เป็นคนจัดจานเองค่ะ นี่ค่ะปลาทูที่เราทอดไว้นะคะ Sribal ก็จัดน้ำพริกกะปิต่อเลยนะคะ เรามาต่อน้ำพริกกะปิกันวันนี้ดูผักเครื่องเคียงสวยงามมาก อันนี้ขึ้นโต๊ะแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า จะมีวิธีทำเคล็ดลับอะไรที่ทำให้น้ำพริกกะปิของ Sribal อร่อยนะคะ เครื่องเคียงจัดเต็มเลยค่ะ Sribal จัดจานเองนะคะ ไม่ใช่แดดตลกไปเป็นวันๆนะคะ จัดจานเองทุกอย่างทำเองหมดค่ะ นี่ค่ะ ไปตลาดผักที่ได้มานะคะ มีมะเขือพวง มะเขือเปราะ มามะเขือยาว อู้ทำไมมะเขือเยอะจัง มีแตงกวาด้วย แล้วก็มีมะนาวหนึ่งลูกเองค่ะ ไม่ต้องเยอะ แล้วแครอทมาเกี่ยวอะไรด้วยนะ มะเขือยาวอีกเนี่ย เกี่ยวกับน้ำพริกกะปิด้วยเหรอคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มาดูวิธีทำน้ำพริกกะปิของ Sribal นะคะ แม่บ้าน ตะมุตะมิอากุอากินะคะทำกับข้าวให้ ที่บ้านกินนะคะ นี่ค่ะกระเทียมเราก็แกะเสร็จแล้ว ก็มะเขือพวงต่อเลย เอาพักไว้ก่อน เอาพริกมาค่ะ เอามาพริกพริกมาเด็ดคั่วค่ะ ทุกอย่างต้องล้างนะคะ เดี๋ยวเด็ดเสร็จก็ Sribal ต้องเอาไปล้าง ทุกอย่างต้องล้างนะคะ ทุกท่าน ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ เดี๋ยวนี้พืชผักทุกอย่างต้องล้างให้สะอาด ล้างน้ำไหลนี่ละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เอาแครอทปอกเปลือก แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ ใครอย่ากินทั้งเปลือกนะคะ เราไม่ใช่กระต่ายนะคะ อย่ากินทั้งเปลือกค่ะ หั่นแล้วก็แช่น้ำ แช่น้ำเกลือนิดนึงค่ะ ใส่เกลือไปนิดนึงเพื่อไม่ให้สีเขา เปลี่ยน แล้วก็แช่น้ำให้กรอบนะคะ นี่ค่ะ แครอทแช่น้ำจะกรอบนะคะ แล้วก็ เขาจะมีกลิ่นนิดๆ กลิ่นฉิวมันก็จะหายนะคะ มาค่ะ ต้มน้ำเดือดแล้ว แครอทลงไป Sribal เคยเห็นแต่คนอื่นทำนะคะ Sribal ก็ทำเป็นแต่ว่าไม่เคยเอาลงจอค่ะ แต่วันนี้จะทำลงจอให้ทุกท่านดูนะคะ นี่ค่ะ เอามาน็อกน้ำเย็นนะคะ น้ำในตู้เย็นของเรานี่แหละค่ะ เพื่อให้สีสัน คงสภาพนะคะ สีจะได้สวยนะคะ ธรรมดาแครอทถ้าเราต้มสีเขาจะคล้ำนิดหนึ่ง แต่นี่เราเอามาน็อกน้ำเย็นนะคะ สีเขาก็จะคืนกลับคืนมาสดเหมือนเดิมนะคะ น็อกน้ำเย็นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็เอา แช่น้ำเย็นต่อนะคะ นี่ค่ะ เห็นสีสันไหมคะ สีสันสวยงาม พอได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปสะเด็ดน้ำค่ะ นี่ด้านนี้ล้างเสร็จอะไรเสร็จเตรียมพร้อมกันแล้ว Sribal นะคะ แม่บ้านตะมุตะมิจะมาตำน้ำพริกกะปิเห็นไหม โมเมนต์นี้ Sribal เคยเห็นแต่คนอื่นทำนะคะ แต่วันนี้ Sribal จัดให้เลยค่ะ โยนกระเทียมใส่ครกค่ะ ไปเลย โขลกไม่ต้องแหลกมากนะคะ กระเทียมจะได้หอมๆ แค่แตก แต่ไม่ต้องละเอียดค่ะ เพราะว่าที่บ้านใครจะกินตักกินกระเทียมก็ตักกินกัน ใครจะ ตักพริกกินกัน เพราะว่าชอบไม่เหมือนกันนะคะ พริกก็โขลกเบาๆค่ะ แค่แตกๆ ให้ได้กลิ่นออกมาหอมๆ แค่นั้นค่ะ กระเทียมจะแหลกกว่าพริกหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ มะเขือพวง มะเขือพวงก็ ไม่ต้องตำให้แหลกนะคะ แค่แตกนิดหน่อยค่ะ เพื่อน้ำพริกกะปิจะได้ซึมไปนี่ค่ะ มาแล้วค่ะ เมนูเด็ดของเราคือ พระเอกของเราคือกะปิเกยนะคะ มาจากระยองค่ะ ไม่เค็มมากนะคะ สีก็จะไม่เข้มมาก แล้วเขาก็จะไม่เหนียวมากค่ะ กะปิเกยนี่จะไม่เหนียวมากนะคะ อร่อยค่ะ เอาทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยนะคะ เพราะว่าเขาไม่เค็มมากค่ะ นี่ค่ะ โขลกไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำ นี่ใส่ชูรสไปนะคะ นี่ผงชูรสสองช้อนค่ะ เพิ่มความอร่อยนะคะ นี่เติมน้ำไปแล้วคลุกคลิกคลุกคลิกค่ะ น้ำไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่า Sribal ชอบน้ำพริกกะปิแบบข้นค่ะ ไม่ชอบแบบที่น้ำเหลวๆนะคะ นี่มะนาวลูกโตของเรา เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูจะบีบน้ำนะ โอ้ย มีเทคนิคด้วย หั่นมะนาวไม่ให้ขาด กุ๊กใหญ่ นี่ค่ะ บีบมะนาวเห็นไหมคะ น้ำจ๊อกจ๊อก น้ำเยอะค่ะมะนาวลูกนี้ เจตนาจะซื้อไว้ลูกเดียวนะคะ ไม่เอามาเก็บไว้นะคะ เพราะว่า ไม่ได้กินบ่อยค่ะ มีขายตลอดค่ะ ถ้าเราจะกินเราก็ไปซื้อเอาค่ะ ตลาดก็อยู่ใกล้บ้านนี่ค่ะ น้ำจ๊อกจ๊อก คลุกเคล้ากันไปนะคะ เติมรสเติมชาติตามสบายเลยนะคะ บางคนก็ชอบหวาน คุณจะชอบหวานนัวก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปี๊บได้หมด ถ้าใครจะชอบหวานที่แบบปลาแรมปลาแรมก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ นี่ค่ะสีสันมะเขือพวงโรยหน้านะคะ เพราะว่า Sribal ชอบทานมะเขือพวงค่ะ นี่ค่ะ มะเขือยาวที่เราจัดมาเมื่อกี้นะคะ เอามาทอดใส่ไข่ค่ะ นี่ค่ะ มะเขือยาวชุบไข่ทอดกินกับน้ำพริกกะปิ โอ้โห อย่าบอกใครเชียวนะคะ อยากพูดเลย ขนาดภาคนี้ก็น้ำลายไหลแล้วนะคะ นี่ค่ะ จัดโต๊ะ สีสัน นี่ค่ะ Sribal ชอบแบบเข้มข้นนะคะ นี่ค่ะ จัดเองหมดเลยนะคะ ทุกอย่างจัดเองหมด ใช่ได้แต่ตลกไปเป็นวันๆค่ะ จัดจาน จนที่บ้านเขาบอกว่าจะกินได้ไหมเนี่ย จัดสวยๆอย่างเงี้ย เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ Sribal ได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ท่านใดที่ชอบนะคะ แล้วก็เม้นใต้คลิปให้ Sribal ไว้ด้วยนะคะ รับประทานอาหารต้องดูแลนึกถึงสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยค่ะ สวัสดีค่ะ